เรื่องพวกนี้ต้องศึกษาด้วยนะพวกเราต่อไปแล้วเราจะสอนรุ่นน้องๆไม่เป็นถ้าเราไม่รู้ ทำไมอธิกามาสถึงมี พรุ่งนี้ก็จะลงอุโบสถเนาะ เห็นไหมปักนี้เป็นปักท้วน ทำไมเราปลงผมเมื่อวานนี้ทำไมไม่ลงวันนี้ ปกติแล้วต้องลงวันนี้ แต่ปักคณานาเป็นปักท้วนต้องเลยไปอีกหนึ่งวัน มันเลยวันพระใหญ่ไป หนึ่งวัน อาจจะไปลงแรมหนึ่งค่ำอะไรอย่างนี้ หรือขึ้นหนึ่งค่ำมันเลยไปหนึ่งวัน แล้วอธิกามาสมันมาจากไหน คนที่รู้ก็น่าจะมีอยู่นะ คนที่ศึกษาที่แน่นปริยัติกับผมเนี่ยน่าจะมีอยู่ ผมก็ศึกษาเอาจุดที่มันสำคัญสำคัญเผื่อเข้ามาถามบางเรื่อง เพราะผมสวด ปาฏิโมกข์ผมก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้ เพราะเวลาเปลี่ยนปัก มันจะมีปัก เออในปุพกิจปุพกรมันจะมี วิธีการการเปลี่ยน ปุพกิจปุพกรสวดสิบห้าค่ำสวดยังไงสิบสี่ค่ำสวดยังไง อธิกามาสสวดยังไง เออ แล้วปักมันจะลดลงเรื่อยนะ ผ่านมาแล้วเท่านี้ปัจจุบันหนึ่ง ล่วงมาแล้วสามปัจจุบันหนึ่งรวมเป็นสี่เหลืออยู่เท่าไหร่ บางทีอธิกามาสเข้าในหน้าฝนอย่างเงี้ยเข้าฤดู พรรษา มันมีหนึ่งภาวนาบัน เก้าอุโบสถกับหนึ่งภาวนา ถ้า นอกพรรษาก็จะสิบอุโบสถ เอ้าสิบอุโบสถมันมาจากไหนล่ะบัน ทั้งทั้งที่สามร้อยหกสิบห้าวันหรือสามร้อยหกสิบหกวันเหมือนเดิม มันเพิ่มมาได้ยังไงบัน นี่เห็นไหมมันถึงงงเลยบัดนี้ ทำไมสิบอุโบสถล่ะปกตินี่มันมีแปดอุโบสถ หรือหน้าพรรษาก็จะมีเจ็ดอุโบสถหนึ่งภาวนาอย่างเงี้ยแต่ถ้าอธิกามามันเข้าใน ช่วง หน้าพรรษาก็จะมีเก้าอุโบสถ มันบวกเข้าไปอีกสอง คือมันจะมีจันทรคติแล้วก็สุริยคติ จันทรคติก็คือดวงจันทร์เนี่ย ถ้าจะนับวันระบบจันทรคติคือเดือนขี้จะมีอยู่ยี่สิบเก้าวัน เห็นไหมปักสิบสี่ปักสิบห้าบวกกันแล้วได้ยี่สิบเก้า แต่จันเอ้แต่สุริยคติเนี่ยมีสามสิบเอ็ดหรือสามสิบวัน งงไหม ตามปฏิทินมันมีสามสิบวันแล้วก็สามสิบเอ็ดวัน ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันมันจะมีอยู่เดือนหนึ่ง คือเดือนกุมภาพันธ์แต่จันทรคติมัน ด้วยระบบธรรมชาติ แห่งเทียอีเกิ้งก็เต็มดวงสิบสี่คำแม่นบ่ บางเทื่อก็เต็มสิบห้าคำบางสนาบางเทื่อก็ดับสิบห้าคำดับสิบสี่คำเพิ่นเลยทดมือไว้บัด เลยทดวัน ปีหนึ่งก็จะเศษประมาณสักสิบวันกว่าๆหรือสิบเอ็ดวันโดยประมาณ ก็จะทดไว้ได้บัดนี้ทดมาใส่ สุริยคติบอก ผมอาจจะไม่แม่นแต่พอรู้อยู่ อุโบสถก็เลยเพิ่มขึ้นไปเป็นสิบอุโบสถ หรือเก้าอุโบสถถ้าเข้าอธิกามาสมันเข้าในฤดูการจำพรรษา สามปีมันจะมีอยู่หนหนึ่ง แต่มันจะเลยไปอีกได้บัดเห็นไหม มันจะได้อยู่ประมาณสัก สามปีเนี่ยมันทดแล้วมันจะได้อยู่ประมาณสามสิบสองหรือสามสิบสามวัน ไม่แน่ใจนะหรืออาจจะเลยไปกว่านั้น พอ ครบ อธิกามาสปั๊บเนี่ยวันที่เศษก็จะทดไว้อีกได้บัด ทดไว้อีกเศษไปประมาณสักสามวันหรือสี่วันหรือสองวันก็จะทดไว้ทดไว้ทดไว้ บางทีบางทีก็สองปีเข้าหนหนึ่งแต่นานๆจะเข้าหนหนึ่งสองปีคำว่าอธิกามาสเนี่ยอันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆหรอก เพื่อเป็นความรู้สิ่งที่เรายังไม่รู้มันมีอยู่ หรือบางคนก็อาจจะรู้แล้ว รู้แล้วก็ฟังไว้คนที่ไม่รู้มันมีเยอะอยู่ดูดูแล้ว นี่เรื่องของ เอ่อ เรื่องของธรรมชาติและเรื่องของ การปรุงแต่งขึ้นมาใหม่ มันทำให้สับสนเห็นไหม ถ้าเอาตามจันทรคติก็ไม่สับสนแล้ว ลงทุกวันที่สิบห้าและวันที่สิบสี่ เอาอีเกิ้งเป็นหลักวันเถอะ เอาดวงจันทร์เป็นหลักสมัยก่อนเลยแต่ทุกวันนี้ก็มาปรับเปลี่ยนให้มันทันยุคทันสมัยยิ่งงง เอออย่างเดือนอย่างนี้เนาะ ทำไมไม่เอา สิบสองสามเป็นสามสิบหกไปเลยอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งมีสามสิบวันมันลงตัวพอดีทำไมต้องมีสามสิบเอ็ดทำไมต้องมียี่สิบแปดยี่สิบเก้า ปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบวันลงตัวไปเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมพอมาปรับเปลี่ยนใหม่ปุ๊บมันทำให้สับสนเลย นี่คนมันจะทำให้อะไรมันสลับซับซ้อนไปเรื่อยแทนที่ความเป็นจริงหรือธรรมชาติมันจัดสรรลงตัวอยู่แล้วนะนะ พูดถึง แต่เราก็ไปแก้ไม่ได้หรอกระบบราชการระบบ คณะสงฆ์ระบบมหาเถรสมาคมตกลงกันว่าอย่างนี้อย่างนี้เราก็ต้องมีหน้าที่ทำตามเท่านั้นเองแต่ให้เราเรียนรู้หน่อย เรื่องระบบธรรมชาติหรือเรื่องเอ่อที่เขามาปรับแต่งใหม่ เอ่อให้เราเรียนรู้ได้ทั้งสองอย่าง อยู่ร่วมได้ทั้งสองอย่าง